여러분 안녕하세요 ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Jihoo React โอ้ยช่วงนี้ React กันทีๆเลยนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเขาก็เสิร์ฟมาตลอดนะคะ ชีเสิร์ฟตลอดเลย World of Street Woman Fighter นะคะ มาอีกแล้วค่ะ มี teaser ตัวถัดมา จะเรียกว่า teaser ก็ไม่เชิง เพราะว่ามันเป็น feel เหมือนแบบ เหมือนเป็นรายการแบบย่อมๆ ที่เป็นเบื้องหลังมาให้เราดูเนาะ จากล่าสุดนะคะ คลิปที่แล้วนะคะ ที่เราได้มี react กันไปแล้วเนี่ย เป็นคลิปที่เขานะ leader นะ มากินข้าวกัน พูดคุยกัน แล้วก็ได้รู้ว่าพวกเขาเนี่ยจะถูกฟอร์มทีมขึ้นมาเป็นทีม Korea ค่ะ ทีมเกาหลีนะคะ ที่จะเข้าไปฟาดฟันในรายการ World of Street Woman Fighter นั่นเอง ซึ่งเป็นรายการที่เรารอคอยนะ เดือนพฤษภาคม พฤษภาคมกี่โมงนะคะ รออยู่นะคะ อยากให้พฤษภาคมแล้ว แต่นะคะ เมื่อล่าสุดนี้เมื่อวันที่ 13 กุมภาค่ะ เขาเพิ่งปล่อยนะ เป็นรายการอีกส่วนหนึ่งมาให้เราดูอีกแล้ว เวลาประมาณ 14 นาทีกว่าๆยาวประมาณนึงเหมือนกัน เราก็เอาอีกแล้วค่ะ อดทนอดกลั้น อดทนอดกลั้น แต่ก็แอบอ่านดูแล้ว เพราะว่าเราหลบไม่ไหวอ่ะ มันเห็น spoil แล้วนะ <laughs> รายการที่เขาปล่อยออกมาให้เราดูช่วงสั้นๆนี้เนี่ย มันเป็นเบื้องหลังในตอนที่เขากำลังพูดคุยกันนะคะสำหรับ Backup Plan ค่ะ เพราะว่าคุณ Monika อย่างที่ทุกคนทราบนะคะ เธอกำลังมีน้องนะคะ ตอนนี้เนี่ยน่าจะมาแข่งไม่ได้แล้ว แล้วมันก็ลามไปถึงนี่เลย มันจะต้องมีการเลือกชื่อทีมค่ะ จะมาใช้ชื่อทีม Korea อย่างเงี้ยมันจะได้เหรอ เอาจริงๆในใจแอบคิดว่าชื่อทีม Korea ก็ได้นะ ไม่ติด แต่เข้าใจแหละ มันต้องมีชื่อทีม มันต้องตั้งทีมใหม่ เพราะว่าหลายคนเขามีทีมของตัวเองแล้วเข้ามารวมตัวกัน มันคือการเอา leader ของทุกทีมมารวมกัน มันก็ต้องมีชื่อใช่ไหม แอบเห็นรายชื่อแล้ว แต่ยังไม่รู้ที่มาที่ไป เราต้องไปดูกัน อ่ะ ว่าแล้วก็ไป react กันเลยค่ะ อันนี้คือตอนที่เขา อันนี้ตอนที่แบบเปิดเผยทีม Korea นะ ทุกคนมารวมตัวกันอะไรอย่างนี้ อันนี้มีย้อนให้เราดูนิดหน่อย โห สุดยอดเลยอะ ไม่กี่วันก่อนนี้เรายังเพิ่งไปเรียนเต้นกับครูไอกี้อยู่เลย แล้วเราก็เห็นเขาอยู่ในรายการ สุดยอดไปเลย นี่ไง เห็นไหมข่าวนะคะ ทีม Korea นะคะ น่ากังวลใจแล้ว เพราะว่าข่าวของคุณ Monika เนาะ อ้าว อันนี้คือมาในปี 2025 แล้วค่ะทุกคน คุณฮันนี่เจ ตอนนี้คุณเคียวจินเขาก็กลับมาผมสั้นอีกแล้วเนาะ <laughs> อะไรอะ อ๋อ มีธง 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 นี่ไง มีธง เนี่ย มันต้อง อุ้ย มีธงประเทศไทยทุกคน มีธงประเทศไทย เดี๋ยวธง โอ้ <laughs> คือมี to do list นะ สิ่งที่เหล่าสมาชิกทีม Korea จะต้องมาทำกันในวันนี้นะ เยอะมากเลยเนี่ย แต่หามากรายการสุดท้ายคือต้องไปกินเนื้อ อุ้ยเดี๋ยวนะ คุณไอกี้มาพร้อมกับโนเจ้ นี่มันแบบ love line คู่แรกของรายการเลย อ๋อ อ๋อเออมากันครบ1 2 3 4 5 6ยังไม่ครบขาดคุณกาบี้ แล้วก็คุณพี่ Monika ด้วย อ๋อกาบี้มาแล้ว นี่คือตัวสีสันของทีมเลยอะจริงๆ <laughs> เดี๋ยวนะ โอ้ยอะไรเนี่ย อ๋อกาบี้เขาอาจจะยุ่งนี่ก็คือส่ง standee มาแทนเดี๋ยวนะคุณไอกี้ก็คือมือซนมาก เออ โอ้ยโอ้ยเอ็นดูอ่ะเอ็นดูอ่ะ แล้วยังนึกถึงตอนที่แบบ คุณไอกี้ไปแข่ง battle one on one กับคุณกาบี้นี่คือ <laughs> ฮาวเออร์ เอาละเข้าเรื่องละ โอ้ตอนนั้นก็คือคุณ Monika ท้อง7 เดือนแล้วค่ะทุกคน เออนี่ไงท้อง8 เดือนก็เต้นได้แล้วเว้ยเนี่ยแต่ตอนนั้นเราได้ดู stage นี้ของคุณฮันนี่เจเหมือนกันตกใจมากเลยแล้วคิดเลยนะ ลูกออกมาก็คือต้องเป็นนักเต้นแน่ๆเพราะว่าแม่เต้น <laughs> ตลอดเลย8 เดือนแล้วยังเต้นอยู่เลยอ่ะ อ่ะนี่ไงนี่ไงเขาบอกละ เออเราพูดกันแบบตรงๆเลยนะก็อยากจะมีพี่ Monika อยู่ในทีมแต่ว่ามันอาจจะยากเกินไปอะไรอย่างงี้ป่ะ ซึ่งก็ใช่ก็จริง คือมันไม่น่าจะทันไหมอ่ะเพราะว่ารายการมันต้องเริ่มถ่ายไปบ้างแล้วด้วยใช่ไหมแล้วก็ กว่าจะ คลอดอีกอย่างเงี้ยเรื่องคลอดธรรมชาติอย่างเดียวเลยนะผ่าไม่ได้เลยนะถ้าผ่าแล้วทำแผลมัน น่าจะแบบ เจ็บปวดประมาณนึงอ่ะ หุ้ย เอ้ยโอ้โหเดาถูก ย้อนกลับไปดู react ก่อนหน้านั้นเลยเดาไว้แล้วจริงๆว่าน่าจะต้องเป็นคุณลิปเจนี่แหละคือตอนนั้นคิดละถ้าเอาซีซั่น2มาอาจจะไม่ work หรือเปล่าหรือแบบมันต้องยังไงมันต้องมาจากพราวมันนี่แหละแล้วสุดท้ายก็คือคุณลิปเจจริงๆใช่ไหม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  เออใช่ จริงๆมีคุณลิปเจในทีมเนี่ยก็ดีนะเพราะว่าคือเป็นตัว battle อยู่แล้วหลายคนก็รู้แล้วเขามีความ strong มากๆมากๆในระดับว่าเราน่าจะเอาเขาไปแข่งกับต่างชาติอะไรอย่างเงี้ยได้อะ กล้าที่จะพูดว่าต่างชาตินะคะเกาหลีก็คือต่างชาติเหมือนกันสำหรับเรา hello <laughs> เอ้ย พี่ Monika เป็นคนท้องที่สวยมาก ฮะ แอบฟังอยู่ข้างนอกอย่างนี้หรอ โอ้ย คุณโยจินเอาอีกแล้ว ได้ซีนอะไรอย่างนี้อีกแล้ว ตะโกนเรียกลิปเจนะคะในขณะที่คุณ Monika อาจจะแอบฟังอยู่ข้างนอกหรือเปล่า
이런 얘기를 듣고 싶은 사람이 있더라고. 우리 언니는 위안나야. 너무 만사죠.
อ๋อ
그냥 해야 돼. 우리 언니가 큰 캐릭터가 될 수 있어.
โอ้ยตายแล้วทุกคนก็คง feel แบบ กลืนไม่เข้าคายไม่ออกอ่ะจะทำยังไงดีเลยอย่างเงี้ย เอาแล้วนี่ไง รอฉันหน่อยสิ รอฉันหน่อยสิ
여러분, 인사는 나약하지 않습니다.
เออ ผู้หญิงท้องก็ไม่ได้อ่อนแอนะ
고요.
ใช่ แต่ก็แอบเป็นห่วงอยู่ดีอะพี่ เอาจริง
실전에서 내가 흥분했을 때, 그때 에너지가 감당이 안 됐을 때가 가장 정점이라서 나는 그 자리에는 함께하고 싶은데 팀이 전체적으로 어떻게 흘러가는지에 대한 그런 바깥일이라고 할까요? 제가 아빠 역할을 하겠습니다. 오, 아빠.
โอ
나 대신에 또 우리 포켓몬.
้ นี่ไง เขามีตัวตายตัวแทนก็คือ
추천을 하고 있거든.
คุณลิปเจนั่นแหละ ลิปกาจูเนี่ยนะ <laughs> คือคุณลิปเจเป็นโปเกมอนของพี่ Monika นะฮะ Monika เป็นเทรนเนอร์นะ <laughs> ส่งลิปเจมา อย่างนี้เหรอ แต่ตอนเนี้ยคำถามคือเจ้าตัวรู้ตัวหรือยังก่อนว่าตัวเองต้องมาอยู่ในทีมนี้ เออนี่ไงนี่ไงนี่ไง
언니 몸 풀어요. 지금 언니 몸 푸세요.
เออ
아, 그런데
อย่าบอกนะว่าแบบ คือคุณลิปเจก็รู้ตัวตอนนี้เลย ตรงกลางรายการอะไรอย่างนี้เลย เออเลียวจริงเลียวจริงเลยจริง
야, 너 뭐하냐?
อย่าบอกนะว่าแบบยังไม่ตื่นอะไรเงี้ยหน้าสดอะไรอย่างงี้ป่ะ คุณพระ <laughs> กำลังม้วนผม
아니, 저 그렇게
โอ้ my god แล้วก็เอามาออกอากาศด้วย
자, 일단은 질문에 답만 해.
เออ
너의 잘하는 점 이런 걸 얘기해봐. 너 자랑. 언니의 strongest points가 뭐야?
เออ
대중투표 간다. 이거 대중들한테
เฮ้ยเขารู้แล้วแหละเนี่ย
해봐.
กำลังเลือกสมาชิกเนี่ย <laughs> วิดีโอนี้แหละ
어필해봐.
เออ ฉันเต้นเก่งไง
그게 제일 중요해. 그게 제일 중요해.
ใช่พอแล้ว จริงๆไม่ต้องมีเหตุผลอะไรมากมายนะคะ เลือกได้เลย ฉันสื่อสารเก่งนะ เออ ฉันเต้น battle เก่งด้วยนะ เออ
그러니까 이런
ไม่มีเหตุผลที่จะไม่เลือกคุณลิปเจนะคะ เลือกมาเลย เข้าทีมได้เลย
다 들어줄게.
ทีม Korea เออ เออเป็นคนตลกด้วย
너무 사랑스럽다.
<laughs>
You know what? You're officially in.
ทีม Korea เฮ้ย สุดยอดเลย คุณพี่คะ นั่งรถออกจากบ้านมาที่รายการตอนนี้เดี๋ยวนี้เลย
프라우드먼을 대표해서 립제이 씨가
เออ เป็นตัวแทนพราวมันนะ
모니카는 코치.
Monika เป็นโค้ชโอเค
립제이 씨 일단은 씻으시고
คือพี่เขาก็ไม่ได้หายไปไหนหรอก แต่จริงๆ ถ้าแบบสมมติว่าแบบท้องแล้ว แล้วก็พักฟื้นแล้ว แล้วได้ก็อาจจะแบบกลับมาเต้นบ้างได้บ้างไหมนะอะไรอย่างเงี้ย คือถ้ามันเป็น feel แบบนั้นมันก็เป็นกำไรคนดูอย่างเราอยู่เหมือนกันนะ ที่ได้เห็นทั้งคุณลิปเจอยู่ในทีมด้วย แล้วก็เห็นคุณ Monika อยู่ในทีมด้วย อ้าวมีมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
Network of Street Woman Fighter.
เฮ้ย
이름으로 후보를 정하자. 아, 근데 우리가 어차피 뽑아도 대중들이 투표하는 거니까.
เสียงเมื่อกี้เสียงเอฟเฟกต์อะมีความเป็น international มากขึ้นนะ ทีม Korea อะไรเงี้ยคือแบบมีความ professional มีความแบบเป็น international อะไรอย่างงี้นะ
GL
นี่ GTGL GTGL คืออะไรเอ่ย อ๋อ คุณโชจิเป็นคนเสนอเหรอ
어떻게 나온 거죠?
GTGL คืออะไร
당당하게 얘기해. 아니요. 이런 뜻입니다. 저 터질랍니다. 저 터질랍니다.
คือ มันเป็นคำ <laughs> คือว่าเขียนเป็นภาษาเกาหลี แต่ว่ามาย่อเป็นภาษาอังกฤษเป็น GTGL อะไรเงี้ยแต่แปลว่า I'm going to kick your ass ก็แบบโอ้โห gather together with global leader โอ้โอเค เฮ้ย เดี๋ยวนี้ ChatGPT ไปทั่วทั่วโลกแล้วเลยนะ <laughs> ใช้ ChatGPT แปลความหมายให้มันดี คือจริงๆที่มาที่ไปมันไม่ดี แต่ว่าเอามาเขียนให้มันดูดีขึ้น GTGL GTGL โอเค ทีม GTGL อ่ะ GTGL เออ โอ้ยฉันคิดถึงคุณไอกี้ <laughs> เออ เออ GTGL โอเค เออ
제일 무서워. 그냥. 진짜 바람이
<laughs> โอ้ย GTGL เนี่ยเห็นธงประเทศไทยทีไรก็รู้สึกทุกทีเลยอะมีไหมมีซีนของประเทศเราบ้างไหมนะ
아무도 안 때려봤겠지.
โอเค นี่คือชื่อแรก อ่ะชื่อที่สองชื่อที่สองมาแล้ว
화장실에서 약간 복도를 했어요.
ฮิโยจินอีกแล้วนะ <laughs> บัมซับ อ๋อ แบบบัมซับ
범접도 됩니다.
범접할 수 없다.
อ่าเออ
호랑이 모양이잖아요. 호랑이가 우리한테 비밀 접근한다.
เป็นอ๋อเป็น energy ของเสือ บัมสับ เหรอ <laughs> โอเค
범접. 이런 건 뭐 있어?
บัมสับ
범접할 수 없다. 여기서
โอ้ยคุณไอกี้นี่คือคิดท่าคิดอะไรไวมากเลยนะ เออ เออ
나 진짜 많이 써왔어.
บัมสับ
얘기해도 돼? 근데 혹시 저희와 상의된 아니야, 아니야, 없어.
GTGL บัมสับ
처음 듣는 거야.
อืม
일단은 리더즈와 어벤져스에서 리벤저스.
Leaders Avenger Revengers
우리가 케미가 되게 좋잖아.
อ๋อ Chemistry เฮ้ยอันนี้ก็ฟังดูดีนะเนี่ยดูมีหลักการดูมีความแบบสมัติชนสนธิเชื่อมนะคะมีการใช้ภาษาไทย <laughs> แบบสองคำรวมกันอะไรอย่างนี้เออเอาคำมารวมกัน Leaders Meeting LM หืม <laughs> Korea Sister Cosis Cisco มันดูเป็นชื่อบริษัทเลย Cosis Cisco โอ้ไม่ผ่านเลยอะ <laughs> ไม่มีใครซื้อเลยอะ
매운맛이라서 리스파이시를 했고
Leader Spicy อ๋อ Leader Spicy Lee Spicy Lee Spicy ฮะ
벌써 광고부터. 벌써 비즈니스 마인드로.
คุณไอกี้เขาดูมีความแบบสุขุมขึ้นอะไรอย่างนี้เนาะ
그 숫자 얘가 아직 남아있어가지고.
นี่ไง <laughs> โดนแซวแล้วแบบเป็นอาจารย์ที่มีความแบบ ต้องจดโน้ตต้องอะไร <laughs> ไม่แต่คือคุณไอกี้เขามีความเป็นแบบคือหัวเขา commercial อะไรอย่างเงี้ย นี่เนี่ยเอ้ยทุกอันที่เขาพูดอะบอกเลยเฮ้ยชื่อนี้แบบมันมี copyright หรือเปล่าอะไรหรือเปล่ามันเออเขามีความไอ้นี่เลยนะเนี่ย
얘기하는 것 중에 아이키가
เออ ให้คุณไอกี้เลือกหนึ่งจากของคุณฮันนี่เจ
리스파이스가
ลีสไปซี่
햄버거 신메뉴 이런 거도 나왔고.
<laughs> บอกว่า อ๋อ เฮ้ยเลิศว่ะเนี่ยหัวการค้าลีสไปซี่เผื่ออีกหน่อยได้ไป collab กับแบรนด์แฮมเบอร์เกอร์เผื่อแบบซื้อพากับแฮมเบอร์เกอร์แบบลีสไปซี่ <laughs> มันเหมือนแบบ spicy burger อะไรอย่างเงี้ย คุณพระ ว่าเจ๋งว่ะ อ่ะลีสไปซี่บัมซับ GTGL อ่ะ GTGL GTGL บัมซับ ลีสไปซี่ต้องโหวตใช่ไหมต้องไปโหวต
전력 분석 재밌다.
เอออ่ะเดี๋ยวต้องไปโหวตด้วยยังไม่ได้โหวตเหมือนกันนะคะเข้าใจที่มาที่ไปแล้วตอนนี้
와, 나 이거 보고
อันนี้คืออ๋อเขากำลังดู teaser ประเทศอื่นๆกัน
USA.
เออ USA France Japan ปึ้ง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 เต็มไปหมดเลย and ทีม Korea <laughs> อย่าตะโกน <laughs> โอ้ย เนี่ยคุณโนเซ่ควรภูมิใจกับสิ่งนี้ให้มาม่า
이미 호랑이가 있었어.
เอาละสงสัยบัมซับแล้วเนี่ย
어디 나와요? 어디
เออ
미국, 프랑스, 일본, 캐나다도 있었고
หลายประเทศมากเลยอะใน teaser อะ
저 뉴질랜드 있었고 필리핀도 있지 않았어?
อยากเห็น line up ของแต่ละประเทศแล้วเอาจริงตอนนี้เขารู้กันแล้วหรือเปล่าก็ไม่รู้ว่าเราเดาว่าเขาน่าจะแบบรู้ๆกันแล้วแหละแต่เรายังไม่รู้ไงเขายังไม่เปิดเผยมา โอ้โห แต่พูดกันตรงๆนะพอแบบมีหลายๆประเทศแบบนี้แล้วเราก็รู้เลยแต่ละประเทศเขาก็จะมีจุดเด่นในเรื่องการเต้นของเขาในแต่ละแบบแต่ละสไตล์อะไรอย่างเงี้ยเนาะ เอาจริงๆแค่ซีซั่นที่แล้วเนี่ยที่มีแจมรีพับบิกมานะมีซูบาคิวมาก็มันก็เป็นสีสันใหม่ๆในรายการแล้วแล้วรอบนี้โอ้โหมาจากหลากหลายประเทศทีม Korea ก็น่าจะต้องเตรียมตัวให้ดีๆเหมือนกันนะคือเราก็รู้แหละว่า leader เราก็เก่งแต่ว่า แล้วว่าเหนือฟ้าก็อาจจะยังมีฟ้าอีกมากมายนะเนี่ยเริ่มมีสีหน้าที่กังวลกัน อย่างจริงจังเราว่าเขาก็น่าจะต้องมีกังวลกันบ้างแหละ
Vote on your favorite crew name for Team
อ้าวไม่มีให้ดูเพิ่มเติมแล้วเหรอ
World of Street Woman Fighter.
โอเคเฮ้ยจบแล้วจบแล้วโอ้ยทุกคนจบแล้ว จบแล้วแต่ต้องไปโหวตนะต้องไปโหวต3ชื่อเนี้ย ต้องโหวตต้องโหวต โอ้ยหนักใจอะไม่รู้จะโหวตชื่ออะไรดีอะเอางี้นะถามทุกคนก่อนเลยดีกว่าคุณได้โหวตหรือยังถ้าคุณโหวตไปแล้วคุณโหวตชื่ออะไรเพราะอะไรคอมเมนต์บอกกันหน่อยคือตอนนี้เรายังแบบลังเลลังเลจะโหวตชื่ออะไรดีจะโหวตชื่ออะไรดีเพราะว่าตอนแรกยังไม่ได้ดูที่มาที่ไปนะในคลิปนี้นะพอได้ดูคลิปนี้ปุ๊บเข้าใจแล้วแต่ละชื่อมันก็มีที่มาที่ไปของมันอยู่จริงๆตอนแรกใจอ่ะมันก็ปักอยู่กับชื่อทีม Korea ไปแล้วแบบเฮ้ยชื่อทีม Korea แบบเฉยๆเลยอ่ะมันก็ดูเท่ดีนะแต่พอมันมีให้เลือกปุ๊บเอาจริงๆตอนนี้แอบลังเล GTGL เนี่ยยังเฉยๆอยู่เพราะรู้สึกว่าคนถ้ามันไม่ get มันจะไม่ get GTGL อะไร GTGL อะไรนะต่อให้เราใส่นิยามเข้าไปมันก็ดูยาวอะ GTGL GTGL มันดูแปลกๆบอกไม่ถูกบัมซับเนี่ยเสียงเวลาพูดออกมามันดูมีพลังดีแบบบัมซับอย่างเงี้ยเนาะแต่ ก็ยังนิดๆส่วน Lee Spicy <laughs> Lee Spicy มันออกไปแนวเผ็ดอย่างเดียวเปล่าอ่ะมันดูไปแนวแบบมันต้องแซ่บต้องเผ็ดอย่างเดียวไหมอะไรเงี้ยก็กลัวว่าชื่อมันจะแบบ lead ไปทางใดทางหนึ่งมากเป็นพิเศษหรือเปล่าถ้าส่วนตัวตอนนี้แล้วให้เลือกจาก3ชื่อนี้คิดว่าน่าจะเลือกไปทางบัมซับค่ะทุกคนไม่รู้ตอนนี้คนเลือกอันไหนมากน้อยกว่ากันอะไรอย่างนี้นะแต่ว่าส่วนตัวคิดว่าน่าจะไปทางบัมซับค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะกับ World of Street Woman Fighter รายการยังไม่มาเลยแต่ว่าพอเขาปล่อยอะไรแบบเรียกน้ำย่อยเรามาแบบนี้มันก็ตามดูเรื่อยๆเรื่อยๆอยู่ใช่ไหมเชื่อว่าคุณก็ตามดูอยู่เหมือนกันและคุณก็น่าจะดูช่องเราด้วยเหมือนกันดีใจจังเลยที่ตอนนี้นะคะคนติดตามในช่องเราเริ่มกลับมาพูดคุยกันอีกแล้วนะหลังจากที่ห่างหายไปนานจากรายการเต้นเนาะถ้าใคร เห็นว่ามันมีอะไรน่าสนใจ หรือเห็นว่ามันมีเบาะแสอะไรเกี่ยวกับรายการ World of Street Woman Fighter เนี่ย อย่าลืมเข้ามาป้ายยาเราด้วยนะ ช่วยๆกันเป็นหูเป็นตา ช่วยๆกันดูนะคะ เชื่อเถอะดูไปดูมาเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเดือนพฤษภาคมก็มาถึงไม่นานเกินรอแน่นอนค่ะทุกคน และสำหรับใครนะคะที่เพิ่งเข้ามาดูช่องเราเป็นครั้งแรกนะคะ ถ้าคุณรอไม่ไหวอยากจะย้อนกลับไปดูประสบการณ์นะสัมผัส Street Woman Fighter Season 2 ก็สามารถเข้าไปดูใน Reaction ในช่องเราได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์พูดคุยกับเราหรือคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับทีมงานก็ได้นะคะรออะไรอยู่คาดหวังอะไรเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยค่ะแล้วก็อย่าลืมเลยนะคะกด Subscribe และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อให้คุณไม่พลาดคอนเทนต์เกาหลีเกาใจจากช่อง Diary of Jang Jihoo ด้วยค่ะ อันยอง